คือวันนี้ทุกคนมันกำลังจะกลับมาเว้ยคือมันไปแบบว่าไปต่างจังหวัดมา
พี่แบงค์ไปไหนวะ
วันนี้เราจะรื้อรถมัน
อ้าว
รื้อออกทั้งหมดเลยคือตอนนี้เรามีของมาเซอร์ไพรส์มัน
เอามึงลื้ออะไรออกอีก
กูอยากวิจัยเฉยว่า Forza มันมีอะไรบ้างก็เลยรื้อรื้อดู
เอาแล้วมึงลื้อฝาสูบกูออกทำไมเนี่ยยักษ์
กูเปิดดู cam กูกำลังจะสร้าง cam ใหม่ไง โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ
โอ้ย สันขวานยักษ์เหรอ
Infinity ยักษ์
เอ้ยอ๋อนึกว่าสันขวานยักษ์เหรอ
ไม่ใช่ Infinity Bank หรือสจนัมวันคือวันนี้น้องๆก็ต้องขอกราบสวัสดีชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปก่อนนะ
เอ้ย นะ
เออถูกต้อง
เออถูกถูกถูกลิ้นพันหน่อย
คือวันนี้ทุกคนมันกำลังจะกลับมาเว้ยคือมันไปแบบว่าไปต่างจังหวัดมาเพิ่งโทรหามันเมื่อกี้มันบอกว่าอีกประมาณสิบกิโลถึงขอนแก่น
พี่แบงค์ไปไหนวะ เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่วันนี้เราจะมาบอกกันเลยว่าเราแอบเอารถมันไปทำมา
ทำอะไรอะพี่
นี่
อะไรวะ
ฟอร์ซ่า
เฮ้ยเอาไปเปลี่ยนชุดหน้าหมดแล้วนี่หว่า
เอาไปใส่ชุดหน้าให้
เย็ดโอ้โห
เออเอาไปใส่ชุดหน้าให้แล้วทีเนี้ยวันเนี้ยเราจะรื้อรถมัน
อ้าว
รื้อออกทั้งหมดเลยถอยเครื่องออกเลย
ทำอะไร ถอยเครื่องด้วย
เออ
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
แล้วให้มันกลับมาเจอปุ๊บแบบให้มันแบบว่าอึ้งไปเลยอ่ะอึ้งแบบว่าโอ้มึงทำเหี้ยอะไรรถกูให้มันหัวร้อนไปเลยทุกคนคือแบบว่าวันนี้เราก็จะมาแกล้งมันนะครับผมก็
เอา เออ นี่ไง
เราอันนี้ไปใส่มาแล้วอันนี้ใส่มาจากร้านเถ้าแก่น้อย
เอออันนี้ เชดโด
อันดับแรกเลย
อะไรอะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหแตกไหมเนี่ย
ไม่แตกเราลื้อแล้ว
ฮะ ใช่เหรอ
คือเมื่อกี้ลื้อไว้สักลื้อไว้สักอย่างแล้วลื้อใช่ลื้อไว้คร่าวๆแล้วดูดิแบบอะไรกองเต็มเลยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นฝาครอบแข็ง
อ๋อถอดน็อตไปแล้วโอ้โหตบ หาย อะไรเนี่ย เอาโอ้โห
แข็งมันมีหลายชั้น
แข็งก็เปิดหมดแล้ว
ใช่ ลื้อออกหมดแล้ว
เอา
คือตอนนี้พร้อมเลยพร้อมที่แบบว่าพร้อมที่จะโดนด่าเดี๋ยวเราเข็นรถออกมาแล้วก็มารอไอ้นี่เลยดีกว่ามารอ
เอาเข็นนี่รถรถก็หนัก <laughs> ใช่เหรอ
เออมารอแบบรื้อเครื่องเลยดีกว่าทุกคน ใช่เราจะถอยเครื่องเลยแต่ว่าวันนี้
แล้วมันเห็นเขาว่าขาตั้งคู่มันติดกับเครื่องไม่ใช่เหรอพี่
ใช่เราก็ต้องออกพร้อมเครื่องเลยเหมือน พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ใหญ่
อ๋อมันพีซีเอ็กใหญ่พี
ใช่
เอ็กซ์ตัวใหญ่
เออก็ประมาณนี้ในเครื่องก็ไม่มีอะไรคือรูปเนี่ยน้องๆดูดิ
โอ้โห
เห็นไหมรื้อออกหมดแล้วเรือนก็เอาออกหมดแล้วนะครับผมเรือนก็เอาออกหมดแล้วฝาก็เปิดแล้ว
ก็ โอ้โหเปิดหมดแล้วเอา
เปิดหมดแล้วคือตอนนี้เรามีของมาเซอร์ไพรส์มันเราตั้งใจที่มีของมาเซอร์ไพรส์มันแต่เรายังไม่บอกเราว่าคืออะไร
ใช่เหรอ อ่ะ
เดี๋ยวให้มันมาหัวร้อนก่อนดีกว่าแล้วเราก็ค่อยเออแล้วเราค่อยบอกว่าเฉลยมันว่าเฮ้ยกูมีชุดมาให้มึงแบบ
แต่แต่เราเรื่องลื้อก่อน อ่ะ เย็ด
อะไรเงี้ยเออ
เย็ดของอะไรวะ
เออ
เย็ดโอเค
ไปทุกคนมาไปดูเลยตอนมันมา นี่เกม
อะไร
คือเราลื้อไว้เนี่ยกระจุดกระจายกระจัดกระจายหมดแล้วคือตอนนี้เรารอรอมันมามันไม่ใช่ไม่มาทีเราก็ไม่รู้ว่าจะรื้อตรงไหนต่อเพราะว่าชุดเซอร์ไพรส์เราก็ยังไม่อยากให้เห็น
แม่งเออ กระ กระจายหมดเลย ใช่ไหม
เออเราก็เลยรื้อไว้แค่นี้แล้วที่นี้สำคัญนี่ที่สำคัญ
เออ เออ
เรามีชุดไม่ต้องคิดพร้อมขายเรียบร้อย
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อันนี้เป็นฝาสีวาล์วเกรด
ซีวาวอ่ะ
บี
ใช่เหรอ
ลูกหกแปดชักเจ็ด
เอ้ยนี่มันโดนแล้วพี่ยักษ์โดนผมแน่
นะนี่ก็คือบอกเลยว่าเรามีจำหน่ายนะครับผมเรามีจำหน่ายเราสามารถแบบว่าชุดไม่ต้องคิดเอาไปประกอบได้เลยสำหรับ
เออ นี่เซตนี้
แอล อี ดี และลิงน้อยนะครับผมเออเอาประมาณนี้
ไง โห
เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็ได้
เจโด
เออเอาไปเลย
เออแจ่มว่ะนี่ยกชุดเลยว่ะ
คือแบบว่าก็นั่งรอแม่งนั่งรอนอนรออะไรเงี้ยแบบ
คือแบบ ต้องรื้ออะไรอีกวะเนี่ยฮะ
สีขาวแม่ง สีขาวแม่งโคตรสวย
สีขาวก็ดำดิเนี่ย
สี
ดำพอดีอะ เฮ้ยดำพอดีอ่ะ
คือตอนนี้เราจะรื้อออกหมดเลย
ใช่อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทุกคนสจมาแล้ว
เฮ้ยรถมารถมาเฮ้ยพี่ไหวไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสจมาแล้วเฮ้ย
แล้วถ้าเขาเห็นนะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะน่ะ
พักผ่อนบ้างนะขับรถมาเหนื่อยเปล่า
เห็นคลิปยังกันอีก
ไม่ได้ทำไรกูรื้อรถมึงเนี่ย
พวกมึงเลิกทำคลิปบ้างวะพักผ่อนบ้าง
เนี่ยกูกูรื้อรถมึงเล่นแบบมึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ของมีใครส่งของให้กูไหมเนี่ย
เยอะค่อยดูค่อยดู
ฮะ
นี่ของใครเนี่ย
น้ำมันเครื่อง
ไม่มี
โมตุนจีพีเท้าเออ
เฮ้ยทุกคนคือมันไม่ได้สนใจรถมันเลย
เฮ้ยทำไมไม่สนใจวะ
เออ
เฮ้ยของมันมาแล้ววะ
พี่ต้อง เตะสักชิ้นแล้วโอ้ยเบรเบร
เอา รถผู้ใด
เอา
ลูกค้าเอามาเห็น
รถไข่พี่ดูดีๆรถไข่เนี่ย เอาเขาไม่สนเหรอ
เอามันไม่สนใจอะไรเลยอ่ะ
นี่รถรถไข่พี่ดูดีๆใช่ใช่เปล่าให้ดูใหม่
ไม่ใช่รถกู ไม่ใช่รถกูรถกูยังไม่แต่ง
กูแต่งให้แล้วชิวหน้ากูเปลี่ยนให้แล้ว
เอ๊ะ
มาหาตัวกู
ไม่
กูบอกว่าอย่าฝ่าแต่งว่ามันบ่แม่นรถกู
มึงไปจ่ายให้โทรด้วยนะ
อะไร
กูไปแต่งให้แล้วเนี่ยเนี่ย ชุดคาร์บอนชิวหน้า
ประมาณ ประมาณหมื่นฝ่า
เอาดีๆ
ก็ทำยังไงนี่ก็รถมึงเนี่ย
อ๋อ ก็รถพี่ไงใหม่ขนาดนี้รถใครเนี่ย
เนี่ยเอาลงอะไรเนี่ย
ดูดิใหม่กิ๊บ
เนี่ยแข้งเคิร์ฟแข้งเคิร์ฟใหม่เต็ม
ไม่ใช่รถกูหรอก
นะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
รถกูจอดอยู่หลังบ้านนู่น
มึงไม่ดูดิหลังบ้านไหน
อ้าวไปดูหลังบ้าน
หลังบ้านไอ้ต้นกล้ามารถกูไปจอดไหนวะ
ก็
จ้า
เนี่ยต้นกล้าเพิ่งเขียนออกมา
ต้นกล้า
จอดอยู่นี่แหละ
รถใคร
รถพี่แบงค์นี่รถพี่แบงค์นี่รถพี่แบงค์นี่ จอดอยู่นี่เลยนี่
มึงทำอะไรอีก
เอา
ก็กูแต่งให้ไงไปเปลี่ยนชิวหน้ามาให้เนี่ยคาร์บอนด้วยมึงเห็นป่ะ
นี่ไง รายการเพื่อนจัด้ให้ไง
โอ จากบาทเอาอีกแล้วมึงผ่านแต่เงินกู
หมื่นกว่าหมื่นสองห้าร้อยพร้อมโหลดหน้า
อู้กูกำลังจะแพ็คของส่งให้เขานี่
หมื่นสองห้าร้อยพร้อมโหลดหน้าจัดทรงให้เรียบร้อย
ดูดิจัดทรงโคตรสวยอ่ะ
โอ้
แล้วก็นี่รื้อไปเรียบร้อย
เอามึงลื้ออะไรออกอีก
หมดแล้ว
เออ
ไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยนี่กูรื้อให้หมดแล้วกูอยากวิจัยเฉยว่า Forza มันมีอะไรบ้างก็เลยรื้อรื้อดู
เอาแล้วมึงลื้อฝาสูบกูออกทำไมเนี่ยยักษ์
กูเปิดดูแคม กูกำลังจะสร้างแคมใหม่ไง จะสร้างแคมสร้างอะไรเพิ่มไงก็เลยแบบว่าเปิดดูเฉยๆเนี่ย
มึงเคลียร์กับผัวมึงดูเห็ดแมงอย่างเนี่ย
เออ ไม่ต้องยุ่ง
เอาแล้วมึงมาทำอะไรรถเพื่อน
ไม่ต้องยุ่งหุบปากไปเข้าบ้านไป
เด็ดโด
ไปของแท้
กูเป็นเมียมึงกูต้องยุ่งอ่ะ
เนี่ยอีกของนึงอ่ะอีกอันนึงเอากูเอากูเซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์
อะไรเนี่ยเซอร์ไพรส์
บอกปาด
โอ้กูไม่มีตังค์จ่ายเขา
อันนี้กูจ่ายแล้ว นี่เห็นไหม
เฮ้ย
อันนี้กูจ่ายแล้วเรียบร้อย
บออะไรเนี่ย
เอาแม่กูบอกว่าจะขี่ไปตลาดแล้วมึงจะอะไร
บอกปาดไง ของมันต้องมี ดูดิ
โอ้ยักษ์กูไม่แต่งรถอันนี้แล้วมึงไปทำอะไรเนี่ยมึงใส่คาร์บอนอะไรมา
ก็
อย่าไปยุ่งอะไรกับเขาออกมานี่
ก็ทำแล้วก็ทำให้มันไปแล้วนี่เบาะปาดก็ให้เรียบร้อย
อะไรนี่แล้วจะชดใช้เขาไงดูที่ทำของเขาพังอ่ะ
ก็ให้มันไปจ่ายเอา
ฮะ
เรามีหน้าที่แต่งแต่งไปก็ให้มันจ่ายเอา
เอา อะไรวะ
ไม่แล้วมันให้กูซื้อรถแล้วให้กูไปจ่ายตังค์แล้วมันยังจะมาให้กูจ่ายค่ารถอะไรของมึงแล้วมึงมาลื้ออะไรของมึง
ต้องใจด้วยตามชุดนี้กูซื้อให้มึง ไหนๆกูก็เลยรื้อละ
ใช่เหรอ แน่ใจนะ
อ่ะ
ไม่ใช่พี่แบงค์จ่ายทีหลังนะ
อันนี้ซื้อให้ซื้อให้
ชุดอะไรเนี่ย
ช่างพัดนครสวรรค์
คือชุดไม่ต้องคิดแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ช่างพัดจัดมาให้แล้ว คือรถมึงคันแรกกูให้ลองรถมึงคันแรกที่ว่าจะเอามาใส่รถกูไงแต่ว่าเอาให้รถมึงเลยที่กูลื้อไว้เนี่ย
กูจะไม่แต่งแล้วมึงมาทำอะไรของมึงเนี่ย
เอานี่ไงของของเนี่ยของไม่ได้แต่งนี่ของเดิม
กูบอกว่ากูเล่นแค่ X Max Forza กูไม่เล่นไงแล้วมึงมาซื้ออะไรแคมเคิมอะไรนี่มีหอนหัวฉีด
นี่หัวฉีดอันนี้เลื่อนนี่เลื่อนแต่ง
ยังนี่
Forza สามร้อยห้าสิบอันนี้ซ้ำ
โอ้
ชาม
เอา
อันนี้แคม
เออเอา ยกชุดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ต้องลองแล้วเดี๋ยวท่อท่อไปหาใส่เองแล้วกัน
กูจะเป็นลม
ฮะจะไปลมอ่ะ
แล้วมึงกูจะบอกแม่กูยังไงเอาไอ้เกมมึงไปคุย
อ้าวแล้วแล้วคันนี้พี่บอกว่าจะให้แม่จ่ายตลาดไหมเหรอ
ก็แม่กูบอกว่าซื้อมาแม่เขาก็บอกเขาจะขี่ไปตลาดแล้วมึงมาแต่งอะไรยะ
อ้าว
กูไม่รู้กูลื้อแล้วประกอบคืนก็ไม่ได้ด้วยจำไม่
มึงเอาไปเลยชุดนี้แล้วมึงทำเดิมให้แม่ขี่แล้วป๊าดชุดคาร์บอนนี้มันแพงนะเนี่ย
หมื่นสองอ่ะ
หมื่นสองหมื่นสาม
ก็ต้องไปจ่ายโทรอ่ะยังไม่จ่ายเลยก็บอกว่าของสจ
ลงบินพี่ไว้อ่ะ
แปะโป้งไว้แล้วอ่ะ
กูกลับบ้านปั๊บมีเรื่องมีราวเลย
โอ้
อ๋อ
ไม่ทุกคน คือแทนที่มันจะดีใจนะแต่ทำไมรอบนี้มันทำมันหมดวะ
เออ
ดีใจอะไรกูยังไม่มีเงินเลยชุดนี้นี่ให้ลูกค้าไม่เคลียร์ตังกูเลย
โอ้ แล้วอันนี้กูกูก็ยังไม่จ่ายช่างพัดเลย
อ้าวสรุปจะไม่จ่ายสิ
ใช่
อ้าวแล้วชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ชุดนี้น่าจะประมาณ
หลายหมื่นแล้วนี่
เกือบสองอ่ะ
โอ้ เบาะอีก
ใช่
อ้าว
แล้วทำไงอ่ะของมาแล้วเราไม่เกี่ยวนะครับ
ทำไงอ่ะ แต่ลงชื่อใครไปอ่ะ
สจ
สจ
ไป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 หนีหนี
ฮะ
เราใช้เครดิตสจไง
ออกจากบ้านกูไปพวกมึงไป
ใช่เหรอ งั้นงั้นคลิปนี้ก็ยกให้สจด้วยแล้วกันนะ
เออ
นะ
ให้มันละให้มันไปเลย
งั้นงั้นคลิปนี้ยกให้พี่นะเอาอ่ะพี่อ่ะเอา เอายกให้ไงยก
อะไรอีก
ยกคลิปให้พี่ไงยกยกคลิปให้เลย
เอา
อืม
กล้องอะไรนี่
ทำอะไรก็ทำไป
กล้องกล้องก็ก็ก็เลยถ่ายคลิปไม่ถูกก็พี่ยกยกคลิปให้พี่ด้วย
เออ
เอา
เอาไปปิดคลิปเองแล้วกันกูไปไม่เป็นละ
เอาไปปิดคลิป
เอา
ประกอบคืนให้ก่อนถ้างั้น
แล้วมึงเอาตังค์จากไหนมาซื้ออีก
กูเซ็นไว้
ไหนอ่ะ อ่ะพี่ทำไมพี่งงเลยอ่ะ ฮะ
ไปไปปิดกล้องไปเลยปิดกล้องไปเลย
เอา
โอเคนะครับก็ดูสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ปิดดู
subscribe สจรางวัลด้วยนะครับวันนี้พี่ยักษ์ก็จัดการแต่งรถให้มันเรียบร้อยแล้วครับผมของแต่งก็เยอะแยะมากมายนะครับผม
ฮะ อ่ะ ใช่
แล้วก็ ส่วนเรื่องจะมันจะแต่งไม่แต่งก็ไปทำเองนะครับแต่ว่าเราได้ทำไปแล้วเราได้รีบไปแล้วเราไม่เกี่ยวครับผมเราไม่เกี่ยวไอ้ต้นกล้าคนเดียวเลยไอ้ต้นกล้าคนเดียวไอ้ต้นกล้าคนเดียว
เนี่ย เขางอนนะ อ้าว
ไปแล้วกูกลับบ้านแล้ว
เอ๊ะ ใช่เหรอเรากลับบ้านเลยเหรอ
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกลับกับพี่ไป
อ่ะอ่ะแล้วกล้องอ่ะ
กลับไป
แล้วตากล้องอ่ะ
กล้องเอาวางตรงนี้วางตรงนี้แล้วก็ไปเลยไป
เอาเอาวางวางเลยนะโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปวดแมวเลย